สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภุสุคนมื้อนี้กับพ่อพอยานิวกับละจ้าพี่น้องจ้ายานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซ้อแอนอรดีโพสต์หวานๆแบบนี้ถึงหมอลำใจเกินร้อยจุดๆหรือบอสบอย เป็นอย่างน้อที่นี่พี่น้องจ้า เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยพี่น้องบอสซ้อแอนแล้วก็โพสต์แบบนี้พี่น้องจ้าอยากไปใจเกินร้อยอยู่หมอชิดเด้ว่าสั่นพี่น้องเราอยากไปใจเกินร้อยอยู่หมอชิดเด้ โอ้ยหนอคิดฮอดเนาะพี่น้องจ้า พระประแดงโปรโมชั่นเพิ่นก็มาแซวเล่นเพิ่นก็มาคอมเมนต์คิดฮอดเด้นี่ว่าซั่นพี่น้องจ๋าเราก็ว่า คิดฮอดเด้นี่ว่าซั่นส่งกำลังใจนะคะ เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้องส่งหัวใจให้รัวๆเลยพี่น้องจ๋า เอฟ ซี หลายๆท่านก็มาทางท่านเพิ่นก็ถ่ายรูปส่งมาได้เพิ่นว่ามา มากำลังม่วนว่าซั่นถ่ายรูปบอสบอยพี่น้องแล้วก็ คิดฮอดเด้นี่ เอฟ ซี หลายๆท่านเข้ามาลูกแอนวันนี้แม่ไปดูหมอชิด สองสดๆมาสวยงามทุกโชว์เลยหมอลำใจเกินร้อยฮักหลายๆเด้อจ้าสันพี่น้องจ้าน้องเพชรน้องพลอยก็ไปน้ำ บอสบอยเด้อพี่น้องเห็นแล้วโพสต์อยู่พี่น้องตาฮักแท้น้องเพชรน้องพลอยเป็น งานคักจ้าวาซานพี่น้องตาฮักแต่พี่น้องสนุกเจอน้องแฝดด้วยส่งกำลังใจให้นะคะมาแต่แม่วาสัน เอฟ ซี กับแซวนะพี่น้องมาแต่แม่แม่แล้วบอกว่าเราบ่ว่างเพิ่นไป เฮ็ดธุระ อยู่ต่างจังหวัดเนาะพี่น้องจ้ามาสิคะคนสวย คิดฮอดบินด่วนเลยค่ะ เอฟ ซี ก็แซวเล่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็ฮู้อยู่แล้วว่าซ้อแอนแล้วบ่ว่างเราก็แซวเล่นหาบอสเนาะพี่น้องหวานแหวว บอสบอยซ้อแอนพี่น้องเขาก็ฮู้กันอยู่แล้วเนาะตาฮักคักพี่น้องมาเลยจ้ากำลังสนุกเลยอยากไปเหมือนกันค่ะว่าซั่น เอฟ ซี ก็เข้ามาแซวเล่นนำซ้อแอนเต็มเลยพี่น้องส่งหัวใจให้รัวๆน่ารักจังเลยคู่นี้ เฮงๆปังๆรวยๆด้วยจ้าอยากไปคือกันจ้าน่ารักจังเลย บอสบอยซ้อแอนแซวกันตลอดเลยพี่น้องน่าฮักคัก มามาค่ะฝนไม่ตกกำลังม่วนเลยค่ะพี่น้องจ้า เอฟ ซี ก็บอกมาแม่ซ้อแอนมาจ้ารอหน้าห้านแล้ว เราอยู่ต่างจังหวัดเนาะพี่น้องจ้าเฮงๆปังๆครับลูกใจเกินร้อยอรดีแบรนด์ ส่งกำลังใจให้นะคะใจเกินร้อยเฮงๆปังๆจ้าอรดีแบรนด์อรดีไปไหมคะอรดีแล้วอยู่ต่างจังหวัดพี่น้อง รอมาหมวกเหล็กวันที่สิบสามพฤศจิกายนเด้อค่ะซอสัน เอฟ ซี กระแซวเนาะพี่น้องส่งไปแทนค่ะแม่แอน น้องเพชรน้องพลอยไปแทนพี่น้องจ้าน้องเพชรน้องพลอยก็ไปกับพ่อกับแม่กับแม่กับพ่อ คิดถึงผู้หญิงหัวใจอีสานโชว์ซ้อแอนหัวใจอีสานม้วนม้วนพี่น้องงามสวยงามคักพี่น้องจ้าส่งกำลังใจไปด้วยจ้าไปเซอร์ไพรส์ครับประสันพี่น้องจ้า จากไปนำเด็กคือสิม่วนว่าซั่นขึ้นเครื่องไปเลยจ้าว่าซั่นพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาแซวส่งหัวใจรัวๆให้ซ้อแอนพี่น้อง เวทีจริงสวยงาม ลึกมิติดูขลังเข้ากับงานโชว์มากๆค่ะ ขนาดว่าลงเวทีไม่เต็มค่ะ สุดยอดมากค่ะพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นก็ว่าสวยงามอลังการมาก เอฟ ซี เพิ่นก็มาคอมเมนต์เนาะพี่น้องจ้า นี่ก็ให้บอสบอยซ้อแอนเฮงๆปังๆเด้อจ้าเด้อเดินทางโดยความปลอดภัยทุกเส้นทางจ้าเฮงๆปังๆรวยๆงานไหลมาเทมาจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย